คำเตือน เนื้อหาภายในคลิปเป็นเพียงการแสดงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
ณโอกาสต่อจากโน้นไปครับ
โอ้โหจากนี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
นายกรัฐมนตรีทุบ
ทุกครับผม
ตีสิเฮีย
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับ
แทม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 
one two three four เดี๋ยวต้องวัดความดันครับ
โอเคเดี๋ยวผมจับให้
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮีย
เฮ้ยเอาไปตายเลยไอ้เหี้ย
เฮ้ยกูเกลียดแม่งกัน
เอาไปตายเลยตายเลย สวัสดีครับผมจ่าร้อยเอกธรรมะธรรมโม วันนี้เนี่ยเราต้องรอรับท่านพลเอกประหยัดจันโอชุดเดี๋ยววันนี้ท่านจะมาฉีดวัคซีนอะไรสักอย่างหนึ่งเดี๋ยววันนี้เด็กๆจะต้องเตรียมแมตต้ามาสถานที่ให้พร้อมที่สุดเนาะก็มาฉีดให้คนดูจะได้มั่นใจโอเคเดี๋ยวเราต้องเตรียมสถานที่ให้พร้อมแล้วเดี๋ยวนักข่าวมาภาพเพิ่มออกไปมันจะได้แบบมั่นคงเนาะ เฮ้ยใครออกไปเลยเอาของคุณออกไปด้วยไปออกไปเอาของคุณออกไปด้วย เฮ้ย คุณตำรวจคอมผมหายในสอนอใช่ตรงนี้เลยผมเห็นอยู่จะจะผมเห็นอยู่จะจะมีคนเอาไปมีคนไปเจอแล้ว มึงเป็นใครคุณเป็นใครมาดิ
หมอ
อ๋อเดี๋ยวหมอ
สวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เป็นวันที่ 25 ประจำเดือนพฤษภาคม 2564 นะครับผมก็สถานการณ์ล่าสุดในวันนี้นะครับ
ไม่ต้องทำตาตัวเอง
นิ่งๆสิครับผมกำลังถ่ายทอดสดอยู่นะครับผมนายแพทย์ทวีศักดิ์เพชรปราณีนุกูลนะครับ
อ๋อขอโทษครับ อ้าวสวัสดีครับพี่ตัวแสบนะชื่อนี้อ่ะชื่อนี้ตัวแสบไปเด็กดีเด็กดี
สถานการณ์ล่าสุดนะฮะประจำวันนี้นะครับก็คืออันนี้ผมต้องขอแสดงความเสียใจนะครับกับทุกท่านด้วยนะครับที่ได้รับเชื้อบัวควิดนี้นะครับผม
โควิด
โควิดนะครับสถานการณ์ของบ้านเรานะครับจะดีขึ้นภายในเร็ววันนี้นะครับวันนี้ทางสบคกพอสรนสปชนะครับแล้วก็ทางด้านหน่วยงานของกมก.ก็มีของงานของงงกปนะครับแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งหน่วยงานที่ควบกับทางมหาดไทยนะครับก็จะมีกกนนะครับแล้วก็มีกจดตดตบปอนะครับมีหน่วยงานนี้ด้วยนะครับไก่จิกเด็กตายเด็กตายบนปากโอ่งนะครับ
โควิด
แล้วก็มีหน่วยงานนะครับพนงรจตกมนะครับผู้นำวันนี้นะครับพระอาทิตย์ขึ้นนะครับที่โขงเจียมนะครับเวลา 7 นาฬิกานะครับและพระอาทิตย์ตกนะครับที่แหลมพรหมเทพนะครับที่ภูเก็ตในเวลา 18 นาฬิกานะครับก็ฝนตกทะเลลื่นถนนมีคลื่นเล็กน้อยนะครับอยากให้ทุกท่านนะครับระมัดระวังด้วยนะครับสวัสดีครับพยากรณ์อากาศวันนี้ ก็เรียนเชิญครับณโอกาสต่อจากโน้นไปครับ
โอ้โหจากนี้ไป
ท่านจะได้พับกบ
พบกับ
ท่านผู้นำนายกรัฐมนตรีทุบ
ทุกครับผม
ตีสิเฮีย
<laughs>
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านด้วยครับ กราบสวัสดีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักยิ่งทุกท่านครับไม่ว่าจะเป็นงานบิ๊กงานวัดบ้านนอกในกรุงบ้านทุ่งแดนไกลที่ท่านได้ทำสัญญาไว้จะต้องไปพบแฟนเพลงทั่วทุกสถานที่วันใดเว้นว่างจากการทำงานหามรุ่งหามค่ำแทบล้มเป็นประดาตายเรี่ยวแรงอาจจะแหบแห้งไปบ้างต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยหลังจากที่ท่านได้ฉีดเข็มแรกครับวันนี้ท่านมาฉีดเข็มที่2ขอเสียงปรบมือให้กับท่านประหยัดจันโอชุดครับ
เราจะทำ
ปีแล้วปีเล่าปีเก่าปีใหม่ เขาเกิดมาเพื่อที่จะมาอยู่ในแวดวงการเมืองเขาไม่เคยคิดที่จะมาจับหรือว่านั่งเก้าอี้หรือว่ามีอำนาจในทางด้านการเมืองเลยครับแต่ด้วยความจำเป็นที่ทำให้ประเทศของเรามั่นคง มั่งคั่งยั่งยืนครับวันนี้ท่านมาแล้วครับขอเสียงปรบมือดังๆให้กับท่านประหยัดจันโอชุดครับ ทุกครั้ง ที่เขาเหยียบย่ำไปที่ไหนเขาก็จะให้นโยบาย
รอบหน้ามาเลยใช่ไหม
ได้ครับเขาก็จะให้นโยบายกับทุกจังหวัดไม่ว่าที่ไหนน้ำท่วมเขาก็ให้ไปเลี้ยงปลาไม่ว่าที่ไหนแล้งเขาก็จะให้ขุดบ่อเก็บน้ำภาคใต้ผลผลิตราคาไม่ดีให้ไปปลูกอย่างอื่นเขามีนโยบายที่ดีเสมอมาครับมือขวาเขาถือไม้มือซ้ายเขาถือปืน วันนี้ครับท่านมาแล้ว7 ปีที่รอคอยท่านประหยัดจันโอชุดครับ
แทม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 
one two three four
เอ้ยอะไรอ่ะ
อนุชน
เฮ้ย ไม่ใช่
กลับไปก่อนกลับไปก่อน
เดี๋ยว
อนุชนโอ้อยู่นานเลยช่วงเนี้ยเดี๋ยวค่อยมานะ
ท่านครับมีหลายคนได้ส่งคำถามมา
เดี๋ยวแป๊บนึงนะถ้าเสื้อไม่ซักก็ไปซักซะก่อนนะ
ไม่ใช่
ดมเสื้อผ้าอยู่นะ
เฮ้ยผมตรวจความเรียบร้อยให้ท่านครับผม
เขาเป็นบริการครับท่านมีหลายคนครับส่ง SMS มาหาเราถามว่า
ว่าไง
ท่านเบื่อไหมที่อยู่มา7 ปีแล้ว
เบื่อแล้วจะอยู่ไหมล่ะฮะทำไมอะไรเนี่ยแล้วนี่ใครเนี่ย
ผมนายทวีศักดิ์ครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอาไป
อนุชน
แล้วปากมันเชียว
ไปโจ๊กกับหมูซะแล้ว
เชิญครับท่านครับ
แป๊บนึงครับเดี๋ยวผมเช็ค
ไอ้ที่นี่ก็ระแวงที่ผ่านคนก็มีแค่นี้
ทำเนียบส่งมิสเตอร์บีนมาดูแลกูเลยนะ
โอ้ ไอ้สัน
โอเคครับท่าน
โอเคนะก็เดี๋ยวขออนุญาตนั่งนะครับท่านน้องประชาชน ไม่มีสมอง
เฮ้ย
ไม่มีไข้ครับท่าน บริการท่านหานะครับ
อัดอั้นกับการเล่นกับ นาแล้ง
นาแล้ง
เข็มแรกเป็นไงครับท่าน
อ๋อเข็มแรกไม่เป็นไร
และเข็มต่อไป
ไม่สะบก เคิร์ฟเขาว่ามาข้างหลัง
แล้ววันนี้ท่านมาฉีดเข็มที่2อันนี้เป็นของยี่ห้ออะไรนะครับท่าน
ของไอแอด อา ดาดา
โทษครับท่านโทษท่าน
อุ้ย
โอ้ยุงครับท่านโทษที
อ๋อยุง
อันนี้ยุงมึงอะยุง
เฮ้ย
ไปสตาร์ทรถลองล่างเลย
เอ๊ะท่านอันนี้ผมถามนิดนึงนะครับคือ
ว่า
ขนาดผมเป็นหมอนี่ยังไม่ได้ตรงนี้เลยแต่ว่าทำไมท่านได้ฉีด
ถามมาเหรอ
ใช่
ยอมเฉลยหน่อย
มาเอาเร็วใบกับท่านแล้วเนี่ย
ไม่อันนี้คือผมถามท่าน
ก็ เฉลยหน่อยไงตอบไม่ได้
ผมถามท่านว่าทำไมท่านถึงได้ฉีดอันนี้แต่ว่า
คำถามมาล่ะ
ใช่ไหม
มันก็เป็นคำถาม
ก็นี่ก็รอคำตอบไงเฉลยหน่อยสิ
ก็มีเหตุผล
ก็ผมถามท่านไงผมถามท่านว่า
ก็ตอบไม่ได้ก็รอเฉลยเนี่ยก็ตอบมาสิ
ก็ผมถามท่านว่าทำไมท่านถึงได้ฉีด
อันนี้เป็นคำถามไหมล่ะ
ใช่ครับท่าน
ก็เป็นคำถาม
คำถามใช่ไหม
ใช่ครับท่าน
ใช่
อ่ะก็ต้องมีคำตอบ
ใช่
เอาตอบมา
แล้วมึงงงเฮียอะไรเนี่ยท่านฮะ
เฮ้ยเฮ้ยพูดกับนายกพูดดีๆ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้บริการคือกูกำลังจะมีเรื่องกันมึงพูดอะไรกันเฮ้ย
แต่ไอตอนไม่
เขาจ้างมึงมาทำอะไรเนี่ย
มีอะไรอะไอตอนไม่มีอะไรเดินดิ้นเดินแบบ
พูดดีๆไง
สวยแล้วสวยแล้ว
ไปรอที่รถ
ไอ้เหี้ยนี่ก็
ผมต้องอยู่ดูแลท่าน
ท่านครับเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียนเชิญสื่อมวลชนนะครับมาในนี้เลยนะครับ
คุณเอาสื่อไหนมา
เอาเป็นสื่อมวลชน
เอามา
ใช่ครับสื่อมวลชนเป็นมวลชนมวล
ครับผม
มนเฮ้ยไม่ใช่ดิ
ใช่ครับ ไม่งั้น มันเครียดจัด
ครับ แต่ว่าผมเอาสำนักคือก็เชิญมาทุกสำนักเลย
ไม่ได้
ทำไมอะท่าน
เอาแล้วเอาสื่อออกไปแล้วไปพูดกันมั่วซั่วเขารู้กันหมดล่ะ
เอาก็ดีแล้วไงครับคือก็ท่านจะได้เป็นหลักฐานว่าคือท่านได้ฉีดแล้วอย่างเงี้ย
ใช่ทุกคนจะได้มั่นใจ
แล้วท่านจะสลับวัคซีน
อันนี้พูดถึงเรื่องอะไรฮะ
ไปรอที่รถ
ไปรอที่รถ
สตาร์ทแอร์ไว้
ขอโทษท่าน
รถถังอะ
โอ้โหเย็นเจ้า
โอ้ยเหี้ยสตาร์ทแอร์รถถัง
รถถังกูสตาร์ทแอร์
ขับรถถังมา
เชี่ยว
ไม่ซื้อมาก็ต้องใช้ดิได้ใช้ปะล่ะ
ไอ้เหี้ยบรรยากาศ
เดี๋ยวผมเรียนเชิญสื่อมวลชนเลยดีกว่า
ครับ คนนี้ใช่ไหมครับโอเค
เฮ้ย
เก้าอี้เด็กไหมเอาพาด
เฮ้ยเอาของจริงเลยเหรอเฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยอะไร
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำมา
เฮ้ยการไอ้เหี้ย
ทำมาทำมา
ทำมา
ทำมามาทำมา
ดูก่อนดูก่อนนี่
ทำมาทำมา
ไม
กระดาษกระดาษ
่
เออ
กระดาษกระดาษ
ท่าน
อ๋อไอ้เหี้ยแล้วยังเหมือนเลยสัส
กระดาษ
ถ้าท่านอยู่นิ่งๆท่านก็ไม่เป็นไรอย่าดื้อสิ
ปกติเขามีลงครีมลงอะไรก่อนไม่ใช่เหรอ
ลงมาแล้วไงนี่ไงนี่ไง
ลงมาแล้วนี่ไง
อ๋อลงไปแล้ว
ทำมาคุณนะทำมาตอนไหนเขาเนี่ย
ทำเมื่อกี้ครับ แป๊บนึงครับ
กูเห็นนั่งหน้ายิ้มด้วย
อ๋อที่ขอที่เรียกให้เอาทิชชู่ส่งมาให้หน่อยนะ
อันนี้เป็นนักข่าวหรือว่ามาเป็น
โอ้ย
วิโอย
ไอ้เหี้ยเป็นฮีโร่เลย
คนฆ่า
หยอกเล่นครับหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่นเสร็จแล้วโอเค
คุณเคยนักข่าว
อุ้ย
หุยนวดแบบอินเดีย
หายแล้วด้วยอินเดีย
ไอ้เหี้ย
นวดแบบอินเดียมันต้องตบมันต้องมีแบบตบเสียงดังด้วยป่ะครับ
ได้ครับ
เคยดูเนี่ย
นี่หมอนะเนี่ย
หมอจะโกยคนไหมล่ะ
ไม่เอาครับ
เฮ้ยอย่าบ้าเหรอ ผมเป็นสื่อ
ไอ้จบปริญญาตรีที่ไหนเนี่ย
ชิคาโก
ปริญญาโท
เมืองเช็ก
แล้วปริญญาเอก
ไม่ยังไม่ต่อ
ยังไม่ได้เรียน
คนละครึ่งคนละครึ่ง
คนละครึ่งคนละครึ่งคนละครึ่งเอาแล้วนี่ใครเอาหัวเครื่องบินมาเนี่ยอันนี้อันเบลเลอร์เลย
เฮ้ยไม่ใช่เครื่องบิน
ไม่ต้องอันนะไม่ต้องอันบึ้มบึ้มบึ้ม
โอเค
แล้วเหมือนเรามุ่งมาเล่นนะ
หัวเครื่องบินหัวเครื่องบินมาขอมถ่ายหน่อยคนไหนถ่ายคนไหน
นี่
นายกครับนายก
ท่านนายกถ่ายตรงนี้
ฝา
แป๊บนึง
เล่นท่าน
อันนี้ทำอะไรคะเนี่ย
อ๋อถ่ายทำวิดีโอครับ
ทำไมต้องกดรัวๆเงี้ย
อ๋อก็มันถ้าลง YouTube ก็25 เฟรมต่อวิ หรือคุณจะเอานวลนวลหน่อยแบบ
ทำไมไม่เอากล้องวิดีโอมา
ถ้าเกิด
ช่องบิวตี้ไหม
ช่องบิวตี้ต้องกี่เฟรม
60 เฟรม
โอ้โห
ผมเคยถ่าย long take ทีนึง
เป็นไง
นิ้วล็อกเลยเชิญต่อครับเชิญต่อ
อันนี้คือต้องถ่ายท่านผู้นำ
ต้องถ่ายท่านผู้นำ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงท่านไหนบอกว่าเอาสื่อมวลชนมาทุกสำนักเลยไงทำไมมีแค่ที่เดียว
เอามาคนเดียวมัน จะได้คุมได้ไงเอามาเยอะๆมันคุมไม่ได้มันวุ่นวายนะ
อย่าหยุดวิดีโออย่าหยุดดิวิดีโอถ่ายวิดีโอเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงไม่เปิดเลนส์นะ
เฮียเอ้ยถ่ายทำไมเลยโอ้โหฟิล์ม นี่ผมได้เข้ามาคนเดียวเนี่ย
เข้ามาคนเดียว
ทำไมได้คนเดียวอ่ะ
ก็เอามาเยอะๆใครดูแล
ใครผลักผมเข้ามาไม่รู้จริง
ไม่ได้เตรียมกันมาใช่ไหมครับ
เตรียมอะไรเตรียมทำไม
ไม่เตรียมครับไม่ได้เตรียมตอนนี้ท่านนายกพร้อมแล้วครับสวัสดีครับ
เออ
รู้จักหรือเปล่า
รู้จักสิ
ทำไมคุยเหมือนสนิท
นายก
นายกอะไรฮะ
นายกรัฐมนตรี
เฮ้ยรัฐมนตรี
เอารัฐมนตรีศาสตร์ไปก่อนประหยัดจันโอชุด
ใช่
ใช่ชื่อเล่นชื่อตู้นายกตู้
อ๋อนายกตู้
ใช่ไหมครับใครจะไม่รู้จักตู้ไม่ใช่เป็นสนิทนะถ้าสนิทเฮ้ยมึงผมเรียกเฮ้ยมึงแล้วแต่นี่คือไม่สนิท
ไม่สนิทเรียกท่าน มีจับมือจับหัวกันด้วยนะจับมือจับหัวกันด้วย
ก็เป็นผู้ใหญ่ครับ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มในการฉีดวัคซีนเข็มที่2ได้เลย
ได้ครับเชิญคุณหมอเลยครับ
ผ้าจักรพันธ์เนี่ย
ผ้าอะไร
ผ้าก๊อต
เฮ้ยโอ้โห
นายกมหาคุณทำอะไรครับเนี่ย
มิสเตอร์บีนดูด้วย
เดี๋ยวต้องวัดความดันครับ
โอเคเดี๋ยวผมจับให้
จัดให้หน่อยครับได้
เฮ้ย
เฮ้ยเฮียเฮ้ยเอาให้ตายเลยเฮียผู้เขียนเลยเอาให้ตายเลยตายเลย
ต่อยตัวเองต่อยตัวเอง
ฮีโร่เลย ท่านเป็นไรครับ
คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
คิดอะไรเพลินๆไปหน่อย
โทษที
อ๋อโอเคงั้นเดี๋ยว
จะทำอะไรครับ
ผมพร้อมนะครับเดี๋ยวผมจะขอวัดความดันนิดนึงช่วยจับนิดนึง
โอเคครับ
วัดไงแขน
เฮ้ย
มึงเอามึงตายหรอกเฮ้ยเฮ้ยไม่มีประโยชน์หรอก
ท่านครับ
ท่านเป็นไรครับ
อ้าว
คิดอะไร
หมอยังไม่ได้เริ่มหรอ
โอเค
ยังเลยครับท่าน
ยังหรอครับ เพื่ออะไร
อะไรฮะ
เพื่ออะไรอ่ะ
เลขเส้นนะเลขเส้น นี่นะครับ
เฮ้ยเดี๋ยวผมขอดูหน่อยได้ไหมโอ้พอดีเลย
อะไรฮะ
โอ้กำลังมึนพอดี
ไม่ใช่พี่วัคซีน
ไม่ใช่ยาดมฮะ
อะไรครับเนี่ย
วัคซีน
แล้วผมเป็นอะไรไหมครับเนี่ยมันจะแพ้ไหม
มันหน้ามันจะเบี้ยว
มันต้องฉีดครับ
โอเค
ครับไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรมากเฮ้ยมันก็สลบไปเลย
เฮ้ย
เดี๋ยว
yes
อันนี้นะครับเป็นแอซ่านะครับแอซ่าเซเนกานะครับตัวนี้วิดีโอเป็นวิดีโอฮะเป็นวิดีโอ60 เฟรม
คุณจะไปทำ slow เหรอเนี่ย
60 เฟรมท่านนายกถือนิดนึงท่านนายกถือ
ท่านนายกหันไป พ่อ
ทำไมเรียกพ่อ
พ่อบอก
พอแล้ว
อ๋อ
ตอนเดียวพอ
มันปลอดภัยจริงเปล่าปลอดภัยอยู่แล้วครับนะปลอดภัยนะใช่ไหม
ปลอดภัย
ปลอดภัยนะผมขออนุญาต close up นะครับ
โอ๊ย
โอเค
แขนเป็นไรฮะ
แขนอะไรครับ
แขนเนี่ยฮะ
แขนผมก็ถือกล้องอยู่
นี่แขนซ้ายมันร่วงไปแล้ว
เอาเฮ้ยหมอ
เอาขึ้นมาได้ไหม
อ๋อ ไม่เป็นไรเลยนะหมอ
ไม่เป็นไรครับ
เดี๋ยวผมถ่าย เฮ้ย
อุ้ย
หมอ
โอเคแล้ว
กล้องไปไหนฮะ
กล้องอยู่ข้างล่าง
เฮ้ยแขนไม่เป็นไรหมอ
แล้วมือคุณมาโดนเข็มผมฮะ
หมอเก่งนะ
วิ่ง
มันไม่เป็นไรแน่นะ
ไม่เป็นไรฮะ
1 2
หน้าอยู่นี่ฮะหน้าอยู่นี่
มันแรงไปหมอขอโทษ
ค่อยๆเวียง
เอ้ย จะบ้าหรือไงน้ำเปล่า
เอาเหรอ
อันนี้คือโชว์เฉยๆยังไม่ได้ออกจากขวดฮะ
เฮ้ยมันปลอดภัยแน่นะครับคุณหมอ
ก็ได้รับการจากกพอแล้ว
อะไรครับเนี่ยชื่อเต็ม
องค์การแบบว่ากุ้งกวบอ่ะ
กพ
องค์การการงานพื้นฐานชีพ
ใช่ครับเป็นแบบพื้นฐานอาชีพในการที่เขามารับวัคซีนนะ
อ๋อนี่ควบคู่กับองค์การอะไรครับ
สปช
ชื่อเต็ม
สร้างเสริมประสบการณ์ชีวิต
อ๋อเชื่อถือได้
ก็
เอางี้เหรอหมอผมขออาสาฉีดก่อนนายก
เฮ้ยแล้ววัคซีนมีพอว่าคุณไปฉีดคนที่เป็นแบบไม่ใช่เจ้าตัวอย่างเงี้ย
อ๋อได้ครับเราแบ่งครึ่งเราแบ่งขายฮะจาก
คนละครึ่งไง
คนละครึ่งโดสเอาเหรอโดสเท่าไหร่
แล้วแต่ว่าโดสสูงหรือเปล่า
อ๋อถ้าโดสสูงอะ
ถ้าโดสสูงก็เท่านี้
ถ้าโดสต่ำ
ก็เท่านี้ก็แบบ EL
ดีหมอมึงตลกดีวะ
วิดีโอ
ตลกจับภาพแม่งไว้เลย
เก่งนะ ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเข็มเรานี่ทะลุเสื้อได้เลย
เฮ้ยอันนี้ผมต้องถ่ายป่ะพ่อ
ถ่ายเลย
เลย
เปล่าถ่ายพอไหม
ถ่ายเลยลูก
อ๋อถ่ายเลยนะ
เก่งนะเก่งนะคือเราเอาภาพอยู่แล้วเราเฟกอยู่แล้ว
พูดอะไรอ่ะพูดอะไรเฟกอะไรอ่ะ
ไม่มีฮะ
อ้าวพวกโกง
ไม่เขาจะ
โกงไอ้บอกว่าขี้โกงไว้โกง
กูเป็นคนของใครเนี่ย ใครอยู่พวกใครง
งไหมงงไหมงงไหม
เฮ้ยมึงเหมือนจับผิดกูแล้วมึง
งงกันหมดอ่ะ
งงกันหมด
จับภาพไปนะ
ได้ครับ
ไว้แต่
เอ้ยไอ้เหี้ย
เฮ้ยนี่ผม close up ที่แขนแล้วไม่เห็นเข็มเลยหมอ
ผมไปฉีดที่คอ
อ้าวไอ้หมอแล้วมึง
ไม่เป็นไรฮะดื่มน้ำเยอะ
ๆบิน
ปลอดภัยเจิญ
นี่เห็นไหมเห็นไหม
มาพูดแบบนี้นะ
คืออันนี้ผมหยอกกันเล่นหยอกกันเล่นหยอกกันเล่น ของนี้ผมเอาวัคซีนตัวใหญ่เลย
โอ้โห
วัคซีนผสมบ้างหมอ
50 ปีไม่ต้องฉีดกันอีกแล้วนะ
ก็อันนึงคือสามารถใช้ได้แบบ
เป็นร้อยคน
หลายโรค
ก็ค่อนข้างสูง
ใช่ครับ ครับครับครับโทษครับท่าน
สวยครับสวยถ่าย slow ไว้แล้วถ่าย slow ไว้แล้วเมื่อกี้โอ้โหเป็นสายน้ำเลย
ท่านพร้อมไหม
ไม่พร้อม ไม่แล้วเหรอ เอาดิเอาเลยเอาเลยเนี่ยเอาเลย
ท่านอย่าท้าผมนะเดี๋ยวผมขอคุกเข่านิดนึงนะ
คุกเข่าเอาให้กินชำด้วยนั่นคุกข้าวไอ้เหี้ย
อ๋อไม่ได้ยิน
เฮ้ยไอ้หมอมึงทำอะไรเนี่ย
ก็จะปักเข็มไหมฮะ
ปักก็แทงไปดิ
แต่ว่ามันต้องใช้แรงนิดนึง
ผิวคนเป็นผิวควายเห็นเป็นควายไงทุกวันเนี่ย
แหมใจเย็นใจเย็นคุณนายก
มึงเป็นใครอะไรนี่คนนึงกูอยู่ในเรื่องอะไรเนี่ย
คุณนายกยิ้มยิ้มเข้าไว้มองกล้อง
ยิ้มไว้น่ากลัวมันดูสยองจังวะมองกล้องมองกล้องไอ้เหี้ยหนังแม่งโคตรเวียดเลย งั้นเตรียมกล้องเลยแล้วมึงกดเลกเก้มาเลย
เลกก่อน
โอเค
มึงฮิกฮิกมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะหมอเดี๋ยวหมอจะบอกผมจะ
ได้
รับเองนะ
ได้
มึงจะทำคิวเหี้ย
มาหมอพร้อม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเก่งหน้าไว้เก่งหน้าไว้นายกเก่งหน้าไว้
สำลี
อย่า แก้ดิ
มีความสุขครับเราต้องมีความสุขครับ
เฮ้ยหมวดบล็อกหลังให้ผมหน่อย
พาประสาท
ที่ฝั่งนี้ไอ้หมอ
นายกมองกล้อง
ชื่อหมอครับ ชื่อหมอครับ
หมอ สองโอ้ยบินด้วยไม่เอาโดนมาเลยนะ
หมออีกเข็มได้ไหมผมไม่ได้อินเสิร์ต
มันอัดอั้นเนาะมันก็หลายปีมาแล้วมันก็อัดอั้นอยากจะทำอะไรเขาแต่ทำไม่ได้
อันนี้ตึงๆไหม
นี่
อันเนี้ย
โป๊ะโป๊ะ
อันนี้ตึง
ตึงโป๊ะโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงตึงตึงโป๊ะโป๊ะตึงตึงตึง
เพราะนะอันนี้หนังเพลงป่ะผมจะได้
อ๋อ
เพลงป่ะ
ได้ใส่
มีป่ะ
โป๊ะตายจากแขกเลย
เฮ้ยโอ้ยท่านเล่นอะไรโอ้โหเดี๋ยวกูตบเลย
อะไร
ฝั่งนี้แล้วไปแปะฝั่งนู้น
ใกล้หมอมึงทำเองดิ
งั้นเดี๋ยวผมขอสวอปก่อนเลย
โอ้ยดูก่อนมันยาวขนาดนี้เลยเหรอ
เดี๋ยวผมขอสวอป
ข้างข้างนี่
สวอปเลย
ข้าง
ไอ้บอลเอาจริงๆเอาจริง
เอาจริงเอาจริงไง
เอามิดนี้ พี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ หลังจากที่เรานะครับได้ฉีดวัคซีนให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา
สองนิ้วตั้งสองนิ้ว
จะสัมภาษณ์ท่านนะครับว่ามีความว้าว
อุ้ยโทษ
ว้าวมีความรู้สึกยังไงบ้างเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ท่านนะครับ
ผมบอกได้เลยว่าก็มีความรู้สึกดีนะอยากให้
ท่านหลับตาดึงตรงต้นคอหลังดึงต้นคอหลังไว้เดี๋ยวตามจะลุกเบิกขึ้นมาเอง
ประชาชนพี่น้องนะคืออยากให้มาฉีดวัคซีนกันเพื่อความปลอดภัยของประเทศเรานะเพื่อจะให้มากันเยอะๆมากันนะก็อยากให้ทุกคนนะก็หยุดเชื้อเพื่อชาติกันแล้วก็มาฉีดวัคซีนกันทุกคนนะโอเคทุกอย่างปลอดภัยดีผมโอเคปลอดภัย
ครับครับ
อ่ะโอเคครับพี่น้องประชาชนทุกท่านนะครับ
ปล่อยเลยจบแล้ว
นะครับก็หวังว่าทางเรานะครับก็จะให้ข้อมูลที่เป็นกลางที่สุดนะครับปะมือนะครับ เป็นกลางที่สุดนะครับแล้วก็นะครับก็หวังว่าทุกท่านนะครับจะปลอดภัยจากเชื้อโควิดนะครับเหมือนที่ท่านนะครับได้ปลอดภัยและจากไปแล้ว
ไม่ปลอดภัยและจากนี้เป็นต้นไปแล้ว
ปลอดภัยจากนี้เป็นต้นไปแล้วนะครับ
ผมจะแพนไปอีกรอบจับหนึ่งจับขึ้นมาจะมา
ก็ภาพสุดท้ายก็จะเป็นภาพที่ท่านโบกมือบ๊ายบายทุกท่านนะครับสวัสดีครับ
2 3โอเคครับแป๊บเดียวนะแป๊บเดียวเว้ย
ไป
เก็บของ
ปึ๊บไป
ไป เก่งนะไอ้เหี้ยตัดหลายทีแล้ว
พูดเป็นเหี้ยอะไรกันเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะ ไอ้สัตว์เอ้ย
Happy birthday to you Happy birthday to โหเล่นเลอะเทอะซะเยอะเลย Happy birthday ดูกล้องรถดูกล้องรถตรงๆเชื่อไก่ จะโดนหลอกเลย